สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะการบอกเลยว่าสาวกฮุนไดห้ามพลาด เพราะคันนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มราคาพิเศษแล้วก็ได้ทะเบียนสวยไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ เป็นโฉมปัจจุบันนะคะ และตัว Deluxe นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปสุดในส่วนของ สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเอง ป้ายทะเบียนฟ้านะคะ และคันนี้นะคะจะมาพร้อมด้วยออปชั่นประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันแล้วก็ cruise control นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ และสีนะคะ การบอกเลยคันนี้สีสวยมากลูกค้า สีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ และยังไม่พอนะสำหรับคันนี้การให้ทะเบียนสวย หนึ่งหกหกหก ไปด้วยนะคะ และการตั้งขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงกว่า หกแสน บาทนั่นเอง คุ้มสุดๆคันนี้ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องว่าลูกค้านะคะจะซื้อคันนี้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้หรือเปล่านะคะ มาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะแสดงกล้องรอบคันจะมีข้างหน้าหลังแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ และไปพร้อมกับทะเบียน หนึ่งหกหกหก นี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนฟ้า ข้อดีของป้ายทะเบียนฟ้านั่นก็คือนะคะ เป็นรยสองนะคะ ก็คือเกิน สิบเอ็ด ที่นั่ง ภาษีถูกนะคะ ก็คือภาษีราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ และจะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเอง นี่ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วสำหรับรุ่นท็อปสุดมีไฟตัดหมอก และสีอย่างที่การบอกคันนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มสวยมากหายากมากลูกค้า สียอดนิยมเพราะว่าสีนี้นะคะจะเป็นสีใหม่ของตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองแล้วนะคะการต้องบอกเลยว่าความสวยของสีคันนี้การให้ไปเลยแบบ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเงาวิ้งมากนะคะ และตัวแม็กจะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะ เป็นแม็กลายตัวท็อปก็คืออ่าสีเทาดำกับโครเมียมนั่นเองนะคะ และแสดงกล้องรอบคันตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วย และที่สำคัญรุ่นนี้ อย่างที่การบอกมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าสองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะมาจากโรงงานตรงตามรุ่นเลยแล้วภายในใหม่มากๆคันนี้เดี๋ยวการพามาดูเลยนะคะออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนี่สวยมากลูกค้าดูเลย ข้างหลังนะคะก็จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูข้างหลังกันเลยนะคะเปิดง่ายมากนะคะลูกค้านี่ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะเดิมๆนะคะไม่มีไขนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถเช่าหรือรถมาประมูลนะคะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้อย่างที่การบอก สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะดูเบาะลูกค้าใหม่มากนะคะแล้วพลาสติกอะไรยังห่ออยู่เลยนะคะสำหรับ Hyundai การต้องบอกก่อนเขาจะไม่ใช่แบบว่าเบาะพับนะคะเขาจะเป็นการเลื่อนนะคะเราสามารถเลื่อนไปได้เลยนะคะลูกค้าจะไว้ของไว้อะไรได้เลยนะคะหรือจะถอดเบาะเพื่อที่จะให้ไว้ของได้เยอะขึ้นอันนี้แล้วแต่ลูกค้าใช้งานได้เลยเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันนะคะว่าคันนี้ภายในจะใหม่ขนาดไหนเพราะว่าใหม่เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นไปดูกันค่ะอันนี้นะคะคือภายในของคันนี้นะคะอย่างที่การบอกคันนี้นะคะใช้น้อยสภาพสวยมาดูกันเลยนะคะนี่เริ่มต้นด้วยการสตาร์ทเลยนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟัง โหเสียงนิ่มมากนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองลูกค้านะคะ เอ สอง แล้วด้วยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านั่นเองนะคะและเดี๋ยวการพามาดูเลยเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งเป็นสีเบจหรือสีครีมนี่ลูกค้าสามารถไว้ชากาแฟตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะและด้วยประตูนี่การไล่ให้ดูเลยนะคะคันนี้สวยมากและใหม่มากๆเลยนะคะประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะนี่คอนโซลนะคะคือแบบว่าสภาพคือใหม่จริงๆนะคะนี่ริ้วรอยอะไรคือไม่มีจริงๆได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะและสำหรับหน้าจอนะคะนี่จะมีจอหน้าและก็จอเพดานนั่นเองนะคะจะแสดงนี่วิทยุเลยค่ะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเป็นในส่วนของ จี พี เอส หรือว่า Navigator ระบบนำทางนั่นเองนะคะแล้วก็แสดงกล้องรอบคันนั่นเองสำหรับตัว Deluxe นะคะจะเป็นรุ่นเดียวเท่านั้นของ สิบเอ็ด ที่นั่งที่จะมีกล้องรอบคันนี่ด้านซ้ายด้านขวานะคะลูกค้าดูได้เลยนะคะอันนี้การต้องบอกก่อนว่าจะเป็นแค่ดูเท่านั้นไม่ใช่บันทึกนะคะส่วนแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังนี่แอร์หลังอยู่ตรงนี้นะคะส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้และที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีการอุ่นเบาะด้วยนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะก็คือจะเป็นอุ่นเบาะในส่วนของคนขับนั่นเองนะคะคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนี่การให้ดูเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่แสดงทางด้านซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ด้านขวามือสำหรับตัวท็อปสุดเขาจะมาพร้อมด้วย Cruise Control แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลย ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็นี่นะคะ ในส่วนของประตูไฟฟ้านั่นเอง ลูกค้าสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ไฟเพดาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock ครบมากๆ และนี่นะคะคือคู่มือนะคะ เดี๋ยวการให้ดูเลยนะคะ คู่มือ book service คืออยู่ครบสำหรับคันนี้นะคะนี่นะคะ เอกสารคือครบเลยนะคะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานประตูไฟฟ้าแล้วก็ book service นั่นเองนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การขอย้ำเลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดมีประกันป หนึ่งถึงเดือนมิถุนาปี หกเจ็ด คือปีนี้เลยนะ ลูกค้าซื้อสดสามารถใช้ต่อได้เลยถึงกลางปีนี้นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูนี่แถวที่สองกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่า สำหรับคันนี้โอ้โหใหม่มากประตูไฟฟ้าจัดเต็มนะคะนี่นะคะเบาะนะคะสำหรับแถวที่สองสามารถที่จะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเอง และนี่ดูเลยนะคะจะเป็นทั้งหมดสี่แถวสิบเอ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะเราสามารถที่จะขึ้นได้ง่ายมากลูกค้านะคะจะขึ้นไปนั่งนะคะหรือจะเอนนอนนะคะได้หมดเลยนะคะและที่สำคัญสำหรับตัวท็อปนะคะเขาจะมาพร้อมด้วยนี่ทีวีเพดานนั่นเองนะคะจะแสดงเหมือนกับจอหน้าเลยนะคะนี่จะเป็นระบบออโต้นะคะห้ามใช้มือเปิดปิดกดปุ่มเท่านั้นนะคะแล้วแอร์นะคะการบอกเลยว่าเย็นแน่นอนเพราะว่านี่แอร์นะคะจะเป็นหกช่องนะคะนี่นะคะแล้วนะคะไฟสว่างนะคะมีไฟทั้งหมดเลยนะคะและที่สำคัญสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกนะคะออปชั่นมันจัดเต็มมากนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้ากล้องรอบคัน cruise control แล้วยังจะได้ตัวท็อปสุด deluxe ของสิบเอ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดหาอยู่การพูดเลยว่าคันนี้สวยจัดเต็มนะคะลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนและเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะลูกค้าจะได้ดูทั้งหมดเลยว่าคันนี้นะคะใหม่อย่างที่การบอกจริงหรือเปล่าไปดูกันค่ะเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะเปิดง่ายมากลูกค้านี่นะคะดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะคันนี้นะคะน็อตเดิมๆไม่มีไขนะคะนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะคะที่กันความร้อนเดิมนะคะสวยมากนะคะนี่นะคะสีภายในตรงด้านก็สีภายนอกน็อตไม่มีขยับเลยนะคะและคันนี้นะคะลูกค้าดูเครื่องยนต์เลยนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากเพราะว่า สองพันห้าร้อย ซีซี หรือว่า อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านั่นเองนะคะ เครื่อง เอ สอง แล้วด้วยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะบอกเลยว่าอึดทนมากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วยังจะได้ตัวท็อปสุด สิบเอ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบเก้า ด้วย โฉมปัจจุบันมาพร้อมด้วย ออปชั่นจัดเต็มแล้วยังจะได้ทะเบียนสวยการให้ไปเลยทั้งหมดในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าซื้อสดก็ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือลูกค้าจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ สองหมื่น บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปเจ็ดปีดอกเบี้ยก็พิเศษนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์เข้ามาคุยได้เลยนะคะ หรือลูกค้าบางท่านบอกคุณการอยากจะซื้อนะคะ แต่ไม่สะดวกเข้ามาทำยังไงง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้ารับรถได้ทันทีนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาการก็ส่งให้ฟรีอีก การบอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะ หรือนะคะ ลูกค้าอยากบอกว่าอยากเข้ามาดูที่นี่ง่ายมากนะคะ ร้านการนะคะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะ ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ และร้านการนะบอกเลย ลูกค้าออกรถนะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อให้ ลูกค้าต้องได้รถสวยก่อนออกแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ